สวัสดีทุกคนหลังจากเราไม่เจอกันหลายวันนะครับ วันนี้พี่โทนี่มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติ เขตพันธุ์รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ ตรงน้ำตกสองแพรกนะครับวันเมื่อคืนก็พักที่นี่นะครับ สบายมากครับตอนนี้ก็ ปรับเปลี่ยนใหม่เยอะแยะเลยนะครับ มีที่พักรองรับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นน้ำตกนะครับ ขึ้นน้ำตกไปประมาณ 150 เมตรนะครับ ไม่ไกลนะครับ น้ำตกสูงด้วยนะสวยด้วยนะ วันนี้พี่โทนี่จะไม่แนะนำเลยนะครับ มีคนรีวิวเยอะแล้ว ในส่วนของน้ำตกตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักอุทยาน นี่ บ้านพักอุทยานเดี๋ยวไป เดินไปดูกันนะครับ เราอยู่กันที่ ป้ายน้ำตกทางขึ้นน้ำตกแล้วนะ ไปตามมาตามมา นี่ มันก็จะบอกว่าทางไปขึ้นน้ำตกนะครับ ตอนนี้เราเดินสวนกลับมาแล้ว พี่โทนี่จะมาแนะนำสถานที่รอบๆ ให้พวกเราได้เห็น การอัปเดตใหม่นะครับ ตรงที่อุทยาน น้ำตกโตนปริวัติสองแพรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำทำใหม่แล้วนะครับ สะดวกสบาย นะ ห้องน้ำแยกหญิงชายเรียบร้อยนะครับ มีห้องอาบน้ำนะครับ มีห้องแต่งตัว นักท่องเที่ยวมาก็สะดวกสบาย แล้วก็จุดนี้นะครับ เป็นร้านค้าสวัสดิการ มีของเยอะแยะนะครับ สั่งได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอาคารรองรับตัวใหม่ ล่าสุดนะครับ น่าจะเป็นแคมป์ดู นะครับ จุดนี้นะครับเป็นอาคารรองรับนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ สะดวกสบาย จุดนี้จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ นี่เราให้ดูน้ำตก โดยที่ไม่ขึ้นไปน้ำตกนะครับ นี่พี่โทนี่ให้ดูรอบๆโซนนี้นะครับโซนนี้พี่โทนี่ก็จะมาเล่นน้ำนะครับ เมื่อคืนเรามาพักกันที่บ้านพักอุทยาน นะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะเลย สวยมากนะครับ สวยมากมันเป็นต้นน้ำนะครับ มันเป็นป่าต้นน้ำนะครับ ด้านบนก็จะเป็นน้ำตกโตนปริวัติสองแพรกนะครับ สวยน้ำใสนะครับ น้ำแรง สบายสบายเขาก็จะชอบมาเล่นน้ำกันโซนนี้ นะเมื่อคืนเราพักตรงนี้นะครับ บ้านพักอุทยานมีทั้งหมด 4 หลัง นะครับ4หลังรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องจองผ่าน ทางสองแพรกมาก่อนนะครับ จองผ่านสองแพรกมาก่อนสะดวกสบายนะครับ มีแอร์ติดแอร์เรียบร้อยนะครับ น้ำดีนะครับ ห้องสะอาดนะครับ พักได้ 4-5 คนนะครับ สบายสบาย ไปดูกันไปดูกัน นี่ ก็จะมีลานให้นั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลานให้นั่ง สำหรับใครมาทำอาหารนะครับ เมื่อคืนพี่โทนี่พักนู้น จองไว้3หลังนะครับ มารีวิวให้ดูนะ อากาศดีไหมอากาศดีครับ อากาศเย็นดี แม่ อากาศดีไหมเมื่อคืนเราพักตรงไหน
พักที่อุทยาน ฮะ ปะอันไหน
ไปดูกัน พี่โทนี่จะรีวิวข้างนอกนะ พักอุทยานใหญ่นะ มีทั้งหมด4หลังนะครับ บ้าน1บ้าน2บ้าน3บ้าน4นะ บ้าน1บ้าน2บ้าน3บ้าน4นะครับ น้ำตกสองแพรกนะครับ สบาย สะดวกสบาย สะดวกสบายนะครับนี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดู เรียบร้อยนะครับ อ่ะ สดๆเรียวๆกันไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บอกว่าน้ำตกสองแพรกที่ทำการนะครับ ป้ายข้างหน้าก็โอเค บ้านน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราไปชำระค่าใช้จ่ายกันที่ สองแพรกนะครับ นี่สมาชิก วันนี้พาสมาชิก ทางใหญ่พกอะไรมาพกร่มเลยน้ำ นี่เจ เรามาที่อุทยานนะครับ พี่โรนี่ชอบบรรยากาศเคยมาพักอยู่บ่อยนะครับ พี่คุยกัน วันดีเอาตังค์มาด้วย เธอ วันดี วันดีเอาตังค์มา มาชำระเงินแล้วนะครับ ให้ดู Smart Hotel Monitoring Center จุดติดต่ออุทยานนะครับ สบายเมื่อก่อนพี่โทนี่พักหลังนู้นจำได้พักหลังนู้นสบายมากับ สมาชิกนี่ครับนี่ทำการโครงการนะครับ สวย สวยเหมือนเดิมสวยตลอด อัปเดตคือมีที่ใหม่ด้วยเราไปจ่ายตังค์กันอย่าลืมนะครับมาที่นี่ก็แวะมาทักทายกันได้ เย็นดีนะครับสองแพรก บ๊ายบาย ไปแล้วครับโอเค เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ